สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูกันว่า การบริหารร้านค้าปลีก หรือร้านขายของชำที่ปกติอาจจะดูวุ่นวายเนี่ย จะกลายเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นมาได้ยังไง ด้วยเทคโนโลยีนะครับ มาดูกันเลยครับว่า Odoo P O S เนี่ยจะเข้ามาช่วยแก้ปัญหาอะไรได้บ้าง เคยเจอปัญหานี้กันไหมครับ ลูกค้ายืนต่อคิวกันยาวเหยียดอยู่หน้าเคาน์เตอร์ ส่วนเราเองก็เอไม่แน่ใจว่าของในสต็อกมันเหลือพอขายหรือเปล่า ปัญหาเดิมๆสุดคลาสสิกพวกนี้ล่ะครับ คือสิ่งที่เราจะมาหาทางออกกันในวันนี้ ครับ เราจะมาเปลี่ยนความวุ่นวายที่เจอทุกวันเนี่ย ให้กลายเป็นการควบคุมร้านแบบเต็มร้อยเลย ด้วยข้อมูลจริง ๆ ที่แม่นยำ เพื่อให้ทุกอย่างมันเดินหน้าไปได้อย่างราบรื่นครับ เอาละครับ มาเริ่มกันที่ด่านหน้าเลย จุดที่สำคัญที่สุดก็คือหน้าเคาน์เตอร์คิดเงินนี่แหละครับ เรามาดูกันว่าจะพลิกโฉมประสบการณ์การจ่ายเงินธรรมดาธรรมดา ให้มันเร็วปรี๊ดและก็น่าประทับใจขึ้นได้ยังไง ลองนึกภาพตามนะครับ แค่เรายิงบาร์โค้ดปิ๊บ ครั้งเดียวพอ ระบบมันจะคิดเงินให้เลย แล้วก็ตัดสต็อกสินค้าออกจากคลังให้ทันที แบบเรียลไทม์เลยนะคะ มันช่วยลดความผิดพลาดที่เกิดจากการคีย์มือไปได้เยอะมาก แล้วก็ทำให้การคิดเงินเนี่ยเร็วขึ้นแบบเห็นๆเลยครับ แล้วถ้าเจอเคสที่มันซับซ้อนขึ้นมาอีกล่ะครับ อย่างเช่น ร้านขายของชำที่ต้องขายของที่ชั่งตามน้ำหนักอย่างพวกผักผลไม้ แถมยังมีโปรโมชั่น ซื้อชิ้นนั้นลดชิ้นนี้พ่วงมาด้วย โอ้โห จะจัดการยังไงให้มันไม่วุ่นวายล่ะครับทีนี้ บอกเลยว่าสบายมากครับ แค่เราเอาของไปชั่งน้ำหนัก พิมพ์บาร์โค้ดแบบพิเศษออกมาแปะไว้ แล้วก็เอามายิงที่เคาน์เตอร์ แค่นั้นเลย ระบบมันจะคำนวณราคาตามน้ำหนักให้เอง แถมยังดึงโปรโมชั่นที่ตั้งค่าไว้มาใช้ให้โดยอัตโนมัติเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นซื้อ หนึ่ง แถม หนึ่ง หรือราคาพิเศษแบบแพ็คคู่ คือทุกอย่างมันจบในขั้นตอนเดียว เร็วแล้วก็เป๊ะมากๆครับ แล้วในยุคนี้เนี่ย ลูกค้าก็จ่ายเงินกันหลายรูปแบบใช่ไหมครับ ระบบนี้ก็เลยต้องรองรับให้ครบทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นเงินสด บัตรเครดิต บัตรเดบิต หรือจะสแกน คิว อาร์ code พร้อมเพย์คือลูกค้าสะดวกแบบไหน เราพร้อมรับหมดครับ อ๋อ แล้วก็มีอีกฟีเจอร์หนึ่งที่ผมว่าเจ๋งมาก แล้วก็ได้ใช้จริงบ่อยๆ แน่นอนครับ ก็คือถ้าลูกค้ามากันเป็นกลุ่ม แล้วอยากจะหารกันจ่ายในบิลเดียว ก็ทำได้ง่าย ๆ เลยครับ จะแบ่งจ่ายคนละเท่าไหร่ หรือจ่ายด้วยวิธีที่ต่างกันก็ได้ สะดวกสุดๆ แล้วพอคิดเงินเสร็จนะครับ ก็ปิดท้ายการขายแบบมืออาชีพสุดๆ ด้วยใบเสร็จที่ชัดเจน พิมพ์เป็นภาษาไทย มีโลโก้ร้านเราเรียบร้อย และที่สำคัญคือ ระบบจะคำนวณเงินทอน แล้วก็แสดงให้เห็นในใบเสร็จเลย แบบนี้ก็ช่วยสร้างความน่าเชื่อถือ แล้วก็ลดความผิดพลาดของพนักงานแคชเชียร์ไปได้เยอะเลยค่ะ โอเคครับ ทีนี้พอการขายหน้าร้านของเรามันราบรื่นดีแล้ว สเต็ปต่อไปก็คือทำยังไงให้ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำอีกเรื่อยๆ เรามาดูกันครับว่าจะเปลี่ยนลูกค้าขาจร ให้กลายมาเป็นลูกค้าประจำได้ยังไง ในระบบนี้เนี่ยเขามีเครื่องมือสำหรับมัดใจลูกค้ามาให้พร้อมเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบสมาชิกสะสมแต้ม หรือจะทำเป็นบัตรของขวัญของร้านก็ได้ ทั้งหมดนี้มันคือกลยุทธ์สำคัญเลยนะ ที่จะช่วยให้ลูกค้าผูกพันกับร้านเรา แล้วก็กระตุ้นยอดขายได้ในระยะยาวครับ เอาละครับ จากหน้าร้านที่เราคุยกันไปเมื่อกี้ ทีนี้เราจะพาไปดูเบื้องหลังกันบ้าง ไปดูห้องเครื่องของธุรกิจกันดีกว่าครับ นั่นก็คือระบบจัดการหลังร้านนั่นเอง ลองดูภาพเทียบกันชัดๆ เลยครับ จากที่เมื่อก่อนต้องมานั่งปวดหัวกับการนับสต็อกเอง เดาๆเอาว่าของเหลือเท่าไหร่ แถมยังเสี่ยงของหมดอายุอีก กลายมาเป็นภาพขวาที่ทุกอย่างเหมือนอัตโนมัติหมดเลย ระบบมันจะแจ้งเตือนเราทันทีเลยนะฮะ ถ้าของใกล้จะหมดหรือใกล้หมดอายุ โอ้โห มันช่วยลดความผิดพลาดแล้วก็ประหยัดเวลาไปได้มหาศาลจริง ๆ ครับ แล้วสำหรับใครที่กำลังโต หรือฝันอยากจะขยายสาขานะครับ ระบบนี้ก็พร้อมรองรับเลย คือเราสามารถบริหารจัดการหลาย ๆ สาขาได้จากที่เดียวเลยนะ จะตั้งราคาสินค้าให้ต่างกันในแต่ละสาขาก็ได้ จะติดตามการทำงานของพนักงานเป็นกะก็ได้ หรือแม้กระทั่งควบคุมการเปิดปิดลิ้นชักเก็บเงินก็ยังทำได้ครับ รัดกุมสุด ๆ และอันเนี้ยคือทีเด็ดเลยครับที่ผมชอบมาก คือระบบมันทำงานแบบออฟไลน์ได้ด้วย หมายความว่าถึงแม้ว่าอินเทอร์เน็ตจะล่ม หน้าร้านเราก็ยังขายของต่อได้แบบไม่มีสะดุดเลยครับ พอเน็ตกลับมาเมื่อไหร่ข้อมูลทุกอย่างมันก็จะ sync เข้าระบบให้เองอัตโนมัติ คือหมดห่วงเรื่องนี้ไปได้เลย และส่วนสุดท้ายครับ เป็นส่วนที่ผมว่ามันทรงพลังที่สุดเลย นั่นก็คือการเปลี่ยนข้อมูลการขายที่เราเก็บได้ในทุกๆวันเนี้ยให้กลายเป็นอาวุธสำคัญในการวางแผนธุรกิจเพื่อการเติบโตครับ คือข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้ถูกเก็บไว้เฉยๆนะครับ แต่ระบบมันฉลาดพอที่จะสรุปออกมาเป็นรายงานที่เข้าใจง่ายๆ ให้เราดูได้ทันทีเลย ไม่ว่าจะเป็นยอดขายรายวัน เอ๊ะสินค้าตัวไหนขายดีที่สุด หรือสินค้าหมวดหมู่ไหนที่ทำเงินให้เราได้มากที่สุด ซึ่งข้อมูลพวกนี้แหละครับ คือหัวใจสำคัญที่จะช่วยให้เราวางแผนธุรกิจต่อไปได้แบบแม่นยำขึ้นเยอะเลย ก็เป็นคำถามที่น่าคิดมาก ๆ เลยนะครับว่า เมื่อการบริหารจัดการร้านมันไม่ใช่เรื่องที่น่าปวดหัวอีกต่อไป พอทุกอย่างมันอยู่ในการควบคุมของเราหมดแล้ว ก้าวต่อไปของการเติบโตทางธุรกิจที่ตั้งเป้าไว้คืออะไร ถ้าหากฟังมาถึงตรงนี้แล้วรู้สึกว่า ใช่เลย นี่แหละคือสิ่งที่ตามหาอยู่ หรือว่าต้องการคำปรึกษาเพิ่มเติมเพื่อนำไปปรับใช้กับร้านค้า ก็สามารถติดต่อที่บริษัท Linda Accounting IT ได้เลยนะครับ เพื่อเริ่มต้นเส้นทางสู่การบริหารร้านค้าที่ง่ายขึ้น และมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ ขอบคุณครับ